Kodindytv คุณส่งมา เราเปิดให้
อ่าฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแสบตา สวัสดีจ้า
โย่
อยู่กับเราสองคนครับพลากุ้งโตโต้ครับ และนี่คือโคอินดี้ทีวีคุณส่งมาเราเปิดให้แน่นอนนะฮะ
โคตรอินดี้ทีวีคุณส่งมาเราเปิดให้
อย่าลืมนะฮะ มีมิวสิกวิดีโอของคุณเองครับทำเองเล่นเองวงของคุณเองเขียนเพลงได้เองนะฮะโทรเอ่อถ่ายเสร็จแล้วส่งมาให้เราครับ
ครับผม
เราไม่รับตัดต่อนะฮะ
ใช่แล้วส่งมา
ตัดต่อมาให้เรียบร้อยก่อน
เออนะฮะหรือว่าถ้าถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกดชักโครกไม่ต้องฉีดน้ำ
ครับผมเป็นการสิ้นเปลืองไม่ใช่ถ่ายท้อง
เอา ถ่ายวิดีโอถ่าย
ถ่ายมิวสิก
music ของคุณนะฮะทำเองส่งกันเข้ามาได้เลยครับ
บางวงส่งเป็นไฟล์แบบใช้มือถือถ่ายก็ทำมาแล้ว
ใช่
ลองดูฮะแต่เราไม่ on นะเพราะ
อืม
on ไม่ได้นั้น on ไม่ได้จริง
เออถ่ายมาไหมคิดบ้างปะเนี่ย
ๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเขาสารร่วมสนุก
อ๋ออ๋อโทษโทษ อ๋อ
ส่งมาแล้วกันนะครับที่อยู่ขึ้นตรงนี้ตลอดนะฮะ
ครับ อ่ะแต่ว่าตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านดูวอปบาร์ครับ
ดูวับบาร์ครับผมอยู่ที่อออยู่ที่ตลาดนัดรถไฟ
โอ้ย ใช่แล้วบรรยากาศนี่โอ้โหเหมือนย้อนอดีตไปยุคเจมส์ดีนเอลวิสเพสลีย์
อ่ะคือร้านนี้เขาจะเป็นแบบ feel ย้อนยุค
แบบ
จะเปิดเพลงแบบประมาณแบบยุคแบบ
เจมส์ดีนเจมส์ดีน
seventy eighty
อารมณ์นี้นะฮะคือมานั่งตรงนี้แบบเหมือนต้องมีคำพูดยุคสองสี่เก้าเก้าอ่ะ
เฮ้ยจริงป่ะ
เฮ้ยผ้ากุ้ง
เฮ้ย
นายจะหาเรื่องมากไปนะ
อ๋อ
หรือนายจะหักกับเรา
นี่เป็นเมียเราอ่ะต้องอดทน
อย่า
เอ้ยบ้า
โอ้โชว์เกเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่ามานั่งถึงตรงนี้อย่างนี้แล้วเนี่ยผมว่าสั่งเครื่องดื่มอะไรแรงๆทานกันหน่อยดีกว่าไหม
เออ โอ้
นะฮะเอาเป็นเอาเป็น
ขอเป็น น้ำแข็งเปล่าสอง
แล้วก็เม็ดมังลักต้มน้ำแดงหนึ่ง
อ๋อแล้วก็น้ำส้มคั้นอีกหนึ่งอ่า
ไอ้ต้องสะใจอย่างนี้
โอ้โหกินซะโหดเลย
กินให้เท่ให้แนว
ไปฟังเพลงกันดีกว่าครับผมก่อนที่จะโหดมากกว่านี้
ครับผม
Princess of the Disco Floor ครับจาก Tabasco นะจ๊ะ
ตามมาด้วยอีกนานไหมจากไมค์ครับ
แล้วก็มาเยือนครับจาก Monkey Shaker รีบเอาแมงแม่แมงลักบดอะไรมานะ
ต้มน้ำแดง
ต้มแดง
You know I can be found sitting home all alone. If you can't come around, at least please telephone.
มองเธอเต้นรำใต้แสงไฟ คล้ายดวงดาวเด่นกลางฟ้าเธอ ฉันร้อนแรง ฉันเย้ายวน จนฉันเผลออดไม่ไหว ต้องทำอย่างไรถึง จะได้เป็นเจ้าของดวงดาวนั้น oh please ยิ่งเธอเต้นรำเท่าไร ฉันไม่อาจจะเอื้อมถึงเธอเจ้าหญิงบนดิสโก้ฟลอร์เธอทำให้ฉันทำร้ายตัวเองเจ้าหญิงบนดิสโก้ฟลอร์ เธอทำให้ฉันทำร้ายตัวเองเจ้าหญิงบนดิสโก้ฟลอร์ ใจ คิดถึงเธอ ฝันละเมอ ฝันว่าเธอจับมือฉันเธอ อยากกอดเธอ อยากจูบเธอ อยากได้เธอเป็นของฉัน ต้องทำอย่างไรถึงจะได้เป็นเจ้าของดวงดาวนั้น oh please ยิ่งเธอเต้นรำเท่าไร ฉันไม่อาจจะเอื้อมถึงเธอเจ้าหญิงบนดิสโก้ฟลอร์เธอทำให้ฉันทำร้ายตัวเองเจ้าหญิงบนดิสโก้ฟลอร์ เธอทำให้ฉันทำร้ายตัวเองเจ้าหญิงบนดิสโก้ฟลอร์
I want it, you got it. I've got it, you need it. I take it, you break it. Don't stop until you get enough. I want to be the same. Now you play these crazy games, but everybody knows that you can never let me go.
ยิ่งเธอเต้นรำเท่าไร ฉันไม่อาจจะเอื้อมถึงเธอเจ้าหญิงบนดิสโก้ฟลอร์เธอทำให้ฉันทำร้ายตัวเองเจ้าหญิงบนดิสโก้ฟลอร์ เธอทำให้ฉันทำร้ายตัวเองเจ้าหญิงบนดิสโก้ฟลอร์ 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 เธอทำให้ฉันทำร้ายตัวเองเจ้าหญิงบนดิสโก้ฟลอร์
วันนี้วันเกิด
เราเลิกกันเถอะ
ของเรา อะไรอะไรเดิมๆที่มีอยู่ อะไรอะไรเดิมๆที่คุ้นตา อะไรอะไรที่เราเคยสอหาอะไรอะไรที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนไป อะไรอะไรเดิมๆที่เคยมี อะไรอะไรเดิมๆที่เข้าใจ อะไรอะไรเดิมๆจากไปไหนอะไรที่ทำให้เราไม่รักกันอย่าบอกฉันว่ามันหายไปอย่าบอกว่าใจเปลี่ยนไปไม่รักกันไม่อยากรู้เรื่องเธอและฉันที่เคยมีกันวันนั้นแค่ฝันไป และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักแค่ไหนกับช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายจะเริ่มชินกับความเหงาฉันต้องทนต้องทรมานด้วยความปวดร้าวกับเรื่องของเราอีกนานเท่าไหร พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเธอพบเธอ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเธอคุยกัน พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อเรานั้นไม่มีซึ่งกันและกันเหมือนเคยเคยพรุ่งนี้จะเป็นยังไงถ้าเราจบ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเมื่อชิดใกล้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเธอไปไหนและเธอจะไปกับใครที่ไม่ใช่ฉันอย่าบอกฉันว่ามันหายไปอย่าบอกว่าใจเปลี่ยนไปไม่รักกันไม่อยากรู้เรื่องเธอและฉันที่เคยมีกันวันนั้นแค่ฝันไป และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักเพียงไหนกับช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายจะเริ่มชินกับความเหงาฉันต้องทนทรมานด้วยความปวดร้าวกับเรื่องของเราอีกนานเท่าไหร เพราะว่าฉันยังต้องการเธอ และตัวฉันยัง ไม่แน่ใจ ว่าตัวฉันจะทำได้ ให้ลืมเธ ไป ให้ลืมรักเรา และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักเพียงไหนกับช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายจะเริ่มชินกับความเหงาฉันต้องทนทรมานในความปวดร้าวกับเรื่องของเรา และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักเพียงไหนช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายจะเริ่มชินกับความเหงาฉันต้องทนทรมานในความปวดร้าวกับเรื่องของเราอีกนานเท่าไร
เพราะฉันไม่รู้เลยว่าคนที่ตามหาซ่อนอยู่ตรงไหนนะแอบอยู่ไหนนะอยากจะเจอเธอสักครั้งหนึ่งเก็บไปคิดเก็บไปฝันเปียกปอนด้วยน้ำตาแค่อยากจะคอยเดินผ่านมาให้ได้เห็นเป็นบุญตาอย่าได้แอบฉันเล
จะหลบตรงไหนเหรอผมมีกำลังภายใน
ย
ไม่ว่าจะซุกจะซ่อนจะสับให้เล็กเป็นจุนนะผมก็หาคุณได้ ไม่อยากจะคุยว่าผมยังมีตาทิพย์จะซอกในในเมืองไทยผมรู้ละเอียดยิบยิบก็หลบกันไปเว้ย หน้าตาดีๆใครมีก็หลบกันไปไกลๆเว้ย ที่สวนกันทุกวันทุกวีมันคนละปีเว้ย ไอ้หน้าตาดีๆที่เห็นกันในทีวีมันหลบกันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ไอ้มีมวยอย่างเงี้ยได้มายังไงอะผิวขาวๆอย่างเงี้ยได้มายังไงเฮ้ยสวยขนาดเนี้ยคุณไปจีบอีท่าไหนแค่อยากจะรู้ว่าชาติที่แล้วทำบุญมาด้วยอะไรกาละครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานผ่านมา จีบใครไม่เคยติดก็คิดจะพึ่งตำรากวดวิชาฝึกคาถามนต์ดำก็ศึกษาจะเสกนางควายเขาท้องเพื่อเธอจะมองกลับมา ยังไม่รู้เธออยู่ไหน เธอยังแอบอยู่ดี ยังไม่เห็นสักที ออกมาเต้นซะดีๆยังไม่รู้เธออยู่ไหน เธอยังแอบอยู่ดี ยังไม่เห็นสักที ออกมาเต้นซะดีๆพวกเรามังกี้หน้าตาไม่ดี จีบหญิงก็ไม่เก่งแถบชอบกินเหล้าฟรีก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้ควงดางฟ้าแต่วันนี้ที่ควงมาด้วยมันตัวกล้วยอะไรกันวะ B A U T I F U L ชาตินี้คงไม่แคล้วคงต้องแฮวต่อก็เราไม่รูปหล่อเงินทองก็ไม่มากพอซื้อของกระจุกกระจิกและขอสักนิดคอยได้ต่อคนสวยที่ไหนเขาจะมาสนใจคนหน้าตาดีๆคาเฟอเรียมีต้องถมไปจะลุยอามานีไม่มีปัญญาซื้อให้เหลือตังอยู่เท่านี้พี่เลี้ยงเป๊ปซี่เอาไหมอย่าเพิ่งผลักไซจิบสองจิบแล้วจะติดใจกระดกกันฟรีๆที่บ้านพี่ก็ยังไว้เฟอร์นิเจอร์ไม่มีโอ้คนดีอย่าสงสัยอยู่กันแบบพอเพียงมีแค่เตียงกับแก้วอีกสองใบ ยังไม่รู้เธออยู่ไหน เธอยังแอบอยู่ดี ยังไม่เห็นสักที ออกมาเต้นซะดีๆยังไม่รู้เธออยู่ไหน เธอยังแอบอยู่ดี ยังไม่เห็นสักที ออกมาเต้นซะดีๆคนสวยๆเดี๋ยวนี้เห็นทีจะหายากแม้คนขี้เหร่แต่ก็เท่ก็แสนจะลำบากจะเข้าสปาทาครีมมันก็แพงไม่อยากจะปล่อยเอาไว้ไม่ดีไม่อยากเป็นผีตายซากซื้อครีมมาบำรุงทาที่หน้ามายันพุงยังมีปัญหาเพราะขาฉันเหมือนท่อนสูงอยากจะสวยแล้วทำไมมันช่างยุ่งไขมันตรงนู้นตรงนี้ก็ยังมีเป็นกระบุงหน้าตาไม่สวยก็สวยไปจะเตี้ยล่ำดำอ้วนก็เดินให้เกลื่อนไปแล้วขาวสวยมวยเอ็กมันหายไปไหนออกกลางคืนมาเที่ยวกันเปิดเพนมันจะตายไปรู้กันอยู่แก่ใจว่าเมืองไทยอากาศร้อนอย่าไปแอบอย่าไปซ่อนออกมาฟ้อนกันดีกว่าจะเต้นรำคลอเคลียร์จิบเบียร์หรือวอดก้าเหล้าหมดไหมเป็นไรขยับไปกินกับโต๊ะข้างหน้าแต่มันแค้นครับพี่เห็นทุกทีก็อิจฉาเวลาเจอคนสวยทำไมต้องเป็นเด็กป่าจะขอพรเจ้าที่ผีสางเทวดาแค่ผมนับหนึ่งถึงพันนางในฝันก็เดินออกมา
อยากจะเจอเธอและยังคงตามหา ไม่ต้องมาคุยกันแค่ขอได้สบตา ก็พอใจ คงไม่มากไปแต่ตอนนี้ใจฉันทำอย่างไรเธออยู่ไหน
ยังไม่รู้เธออยู่ไหน เธอยังแอบอยู่ดี ยังไม่เห็นสักที ออกมาเต้นซะดีๆยังไม่รู้เธออยู่ไหน เธอยังแอบอยู่ดี ยังไม่เห็นสักที ออกมาเต้นซะดีๆ
เพราะฉันยังรู้เลยว่าคนที่ตามหาซ่อนอยู่ตรงไหนนะแอบอยู่ไหนนะอยากจะเจอเธอสักครั้งหนึ่งเก็บไปคิดเก็บไปฝันเปียกปอนด้วยน้ำตาแค่อยากจะคอยเดินผ่านมาให้ได้เห็นเป็นบุญตาอย่าได้แอบฉันเลย
Kodindytv คุณส่งมาเราเปิดให้